อาต้อย-เศรษฐา ศิระฉายาติดโควิด -19 ตามลูกสาวลูกเขยนะครับ ศิลปินรุ่นใหญ่นะครับเศรษฐา ศิระฉายาติดเชื้อโควิดตามหลังลูกสาวและลูกเขยหลังจากที่ไปตรวจรอบ2รอฟังผลตรวจภรรยาอรัญญาอีกรายว่าเป็นบวกหรือไม่นั่นเองนะครับสวัสดีครับอยู่กับผมช่อง 2K SOGOOD นะครับยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะฮะ ไปตามข่าวนี้กันเลยดีกว่านะฮะร่วมส่งกำลังใจให้ครอบครัวศิลปินแห่งชาตินะครับเศรษฐา ศิระฉายาเมื่อผลการตรวจยืนยันแล้วว่าอาต้อยซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของคนในวงการติดเชื้อโควิด -19 ตามลูกเขยและลูกสาวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยทางผู้จัดการส่วนตัวของเศรษฐา ศิระฉายาแจ้งว่าหลังจากที่อีฟพุทธธิดา ศิระฉายาลูกสาวกับต้นเติมศักดิ์ศักดาพรลูกเขยติดโควิดแล้วอาต้อยก็ได้ไปตรวจโควิดครั้งแรกซึ่งผลออกมาเป็นลบแต่หลังจากที่หลานมีบุญไปตรวจแล้วทราบผลว่ามีเชื้ออยู่เล็กน้อยอาต้อยจึงตัดสินใจกลับไปตรวจโควิดรอบ2เมื่อวันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมานั่นเองนะฮะก่อนจะทราบผลช่วงกลางดึกว่ามีผลเป็นบวกนั่นเองนะฮะในวันนี้วันที่ 19 เมษายน 2564 ทางโรงพยาบาลปิยเวชจึงส่งรถมารับเพื่อไปรักษาตัว ตอนนี้อยู่ในความดูแลของแพทย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยทางอาต้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ส่งกำลังใจและความปรารถนาดีมาให้ ส่วนทางด้านอาเปียกอรัญญาศิระฉายาได้เดินทางไปตรวจรอบ2ในวันนี้เช่นกันนะฮะก็คือวันที่ 19 เมษายนมีความคืบหน้าอย่างไรจะแจ้งให้ทราบกันต่อไปอีกทีนะฮะขอให้อาต้อยแล้วก็เปียกนะฮะ หายไวๆนะฮะส่วนตัวทีนะฮะอาเปียกก็ยังไม่ติดนะฮะก็ขออย่าให้ติดเลยนะฮะขอให้ครอบครัวหายกันจากโรคนี้นะฮะไปถึงมือหมอละหมอไทยเก่งครับผมนะฮะ เก่งกว่าลุงเยอะเลยนะฮะยังไงก็อันนี้เป็นข่าวด่วนๆฮะก็ดูแลรักษาสุขภาพอย่าลืมใส่แมส ล้างหน้าล้างมือนะครับ ถ้าไม่ได้ไป ทำอะไรออกไปไหน ก็อย่าออกจากบ้านเลยนะฮะเก็บตัวในช่วงนี้เมษายนผมว่าตัวเลขกำลังจะลงเรื่อยๆฮะเชื่อผมฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ